เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับเรามาต่อกันที่ข้อ 4 ข้อนี้เขาบอกว่า พีระมิดหักงอหรือ Bent Pyramid ตั้งอยู่ในประเทศอียิปต์เป็นพีระมิดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งเนื่องจากรูปร่างที่แปลกตาอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเกิดจากการประสบปัญหาระหว่างการก่อสร้างเนื่องจากแต่ละด้านของพีระมิดเนี่ยทำมุมชันมากเกินไปจึงเสี่ยงต่อการถล่มทำให้ต้องเปลี่ยนแบบการก่อสร้างกลางคันเพื่อทำให้แต่ละด้านทำมุมชันน้อยลงพีระมิดหักงอได้รับการบันทึกว่ามีความสูงทั้งหมด105เมตร อ่ะโอเคในที่สุดก็เจอ สาระแล้วโอเค โอเค อ่ะพีระมิดหักงอ อ่ะเดี๋ยวเอาสีนี้ดีกว่าพีระมิดหักงอ มีความสูง105เมตรอ่ะแบบหักงอนะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย อ่ะเขาบอกต่อว่าพีระมิดส่วนล่างที่มีลักษณะเป็นพีระมิดยอดตัดเนี่ยคือจริงๆอันนี้อาจจะดูรูปอาจจะดูไม่ชัดแต่เดี๋ยวพี่ลองอธิบายดูแล้วเผื่อจะนึกภาพออก อ่ะนี่นะ นี่นะนี่นะ นี่อ้าวเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งหายใจเย็นอย่าเพิ่งหายนี่ เนี่ยไอ้เจ้าตรงเนี้ย มันคือพีระมิดเดิมที่เขาจะสร้างคือมันจะเนี่ยมันจะประมาณเนี้ยขึ้นไปแต่เนี่ยเห็นไหมเขาเลยต้องเปลี่ยนให้มันชันน้อยลงอ่ะ มันก็เลย บิดเบี้ยวตรงนี้ตรงเนี้ยตรงส่วนเนี้ยมันจะนูนๆออกมาแล้วเป็นสันเหมือนแบบฟึบขึ้นไป เรียกว่าไงดีอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยแล้วก็ฟึบขึ้นไปอย่างเงี้ยนึกภาพออกปะ สมมติเดิมทีชัน มากๆเดิมทีชันมากๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นชันน้อยลงอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมถ้าเรามองจากข้างๆไป ประมาณนั้นประมาณนั้นมันก็เลยเรียกว่าตรงเนี้ยเป็นพีระมิดยอดตัดของเดิมไงของเดิมที่มันโดนหายไปเนี่ยเก็ตป่ะของเดิมที่มันหายไปอ่ะ ประมาณนั้นแล้วกัน <laughs> พยายามอธิบายแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าไงต่อนะพีระมิดส่วนล่างที่เป็นพีระมิดยอดตัดเนี่ยมีความสูง47เมตรอ่ะเดี๋ยว พีระมิดส่วนล่างนะ มีความสูง47เมตรอ่ะเดิมจริงๆมันสูง47เมตรตอนนี้มันก็ยังสูง47เมตรแต่ถ้าสมมติมันสร้างจนเสร็จเนี่ยไม่รู้มันจะสูงเท่าไหร่ดังนั้นพี่ขอบอกก่อนว่า อ่ะ เดี๋ยวนะ คืองี้ พี่อันนี้พูดถึงพีระมิดหักงอ ก็คือพีระมิดที่เห็นอยู่ในรูปนะมันสูง105เมตรใช่ไหม อ่ะข้อนี้จะซับซ้อนนิดนึง สูง105เมตรใช่ไหม คือส่วนล่างเนี่ยมันเอาไปแล้ว47 ส่วนบนคือพีระมิดอีกอันนึงอ่ะที่สร้างใหม่ก็เหลือเท่าไหร่105ลบ47ก็คือ58เมตรใช่ไหม เนี่ยแล้วถามว่าส่วนบนคือตรงไหน นี่ไงคือตรงนี้ เนี่ยคือตรงเนี้ย เนี่ยแล้วจริงๆเอาใหม่แล้วกัน อ่ะประมาณนี้ อ่ะซึ่งไอ้ตรงที่พี่ขีดไว้อยู่เนี่ยมันคืออีกพีระมิดหนึ่งเลยใช่ไหมมันคือพีระมิด อันใหม่ ที่ สูง58เมตร ถูกไหม มันคือพีระมิดอันใหม่ที่สูง58เมตร ซึ่ง มันเอามาแทนอันเดิม ที่มันควรจะสูงขึ้นไปอ่ะถูกปะ พี่ก็บอกว่าโอเค พี่รู้แล้วว่าส่วนบนคือ58แต่ทีนี้เขาพูดออกว่า อ่ะมีฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะ อ่ะที่แต่ละด้านยาว190เมตร อ่ะก็คือไอ้ตรงเนี้ย <laughs> โอ้โหซับซ้อนพี่บอกแล้ว ตรงเนี้ยคือ190โอเคป่ะ ตรงเนี้ยถ้าไม่เห็นนะตรงนี้นะคือ190พี่เขียนไว้อยู่นี่นะครับคือ190เมตรนะ อ่ะโอ้ เยอะแล้ว พีระมิดส่วนบน อ่ะส่วนบนคือส่วนที่สร้างใหม่ใช่ไหม แต่ละด้านยาว124อ่ะหรือว่าพี่ควรจะเปลี่ยนสีให้มันไบรท์ขึ้นนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้โอเคไหม เนี่ย ส่วนนี้สูง124อ่ะตรงนี้เดี๋ยวพี่เขียนใหม่ให้แล้วกัน เนี่ยแต่อันนี้มันก็ อันนี้โอเค190โอเคเนอะฐานมันสูง190แล้วพอโดนมันที่ตรงจุดที่มันโดนตัดเนี่ยสูง124เอ้ยไม่ใช่สูงฐานยาว124โอเคปะ อ่ะ จงหาว่าถ้าไม่ได้เปลี่ยนแบบการก่อสร้างเนี่ยพีระมิดหักงอควรจะมีความสูงเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแบบการก่อสร้างนะ พีระมิดหักงอควรจะสูงเท่าไหร่ก็คือเอาสูงเดิมแบบเนี่ยอย่างที่พี่บอกอะจำได้ไหม ที่เนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยที่มันไม่ได้มีการเปลี่ยนความชันอะ ถูกว่า จะมีความสูงเท่าไหร่และ จะมีปริมาตรมากกว่าปัจจุบันเท่าใด โอ้โห สองคำถามครับ อ่ะเริ่มยังไงดี เราควรจะหาแบบเดิมก่อนไหมควรจะหาแบบเดิมก่อนไหม ว่าถ้าแบบเดิมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแบบการก่อสร้างอ่ะมันควรจะสูงเท่าไหร่อ่ะแล้วดูจากรูปนะอันนี้มันเปลี่ยนแบบการก่อสร้างไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะใช้สูงเดิมที่คือ105เมตรไม่ได้ เราใช้ได้แค่ตรงเนี้ยที่มันสูง47อ่ะคือตรงเนี้ยที่มันสูง47 เนี่ยตรงเนี้ยมันสูง47ถูกป่ะ พี่ก็บอกว่าอ่ะคงใช้ได้แค่ตรงนั้นแล้วใช้สามเหลี่ยมคล้ายเอา นึกภาพออกไหมเนี่ย ใช้สามเหลี่ยมคล้ายเอานะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ลองวาดแบบหน้าตัดให้ดูว่าสามเหลี่ยมคล้ายที่ได้ออกมาจะเป็นรูปหน้าตาประมาณไหน ข้อนี้ยาก ถ้าฟังไม่เข้าใจก็อ่ะฟังบ่อยๆแต่เดี๋ยวพี่จะสรุปให้อีกรอบหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะคืองี้เราจะมองแบบ ตัดเข้าไปอ่ะเราจะได้สามเหลี่ยมคล้ายเพื่อที่อะไรเราทำสามเหลี่ยมคล้ายเพื่ออะไรเพื่อที่จะหาความสูงนี่ไง เนี่ย ความสูงดั้งเดิมของเจ้าพีระมิดอันเดิมเนี่ยมันจะสูงเท่าไหร่กันนะนึกภาพออกไหม โดยใช้ เจ้า124กับเจ้า190แล้วก็เจ้า47เนี่ยเป็นตัวในการหาความสูงตรงนี้ เนี่ยแล้วดูมันครึ่งหนึ่งใช่ไหมครึ่งหนึ่งของ190ครึ่งหนึ่งของ190คืออะไร คือ95ถูกไหมนี่ไงจากจุดยอดลากลงมาตั้งฉากกับฐานน่ะมันครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนึกภาพออกปะ เนี่ยก็แบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันถูกปะอันนี้ก็62อันนี้62อันนี้95อันนี้95โอเคเนอะอันนี้คือหาร2อ่ะพี่ก็บอกว่าตรงนี้ก็62แล้วตรงนี้สูง ส่วนล่างของเราเนี่ยส่วนล่างของเรายังเป็นแบบเดิมอยู่ไงแบบเดิมที่ก่อสร้างไปแล้วแต่ว่าเปลี่ยนเป็น47แล้วตรงนี้คือสูงที่เราต้องการจะรู้คือสูงที่เขาไม่ได้สร้างต่อเก็ตปะคือสูงตรงนี้คือสูงที่เขาไม่ได้สร้างต่อคือตรงนี้ ที่มันควรจะเป็นอ่ะเนี่ยคือสูงตรงนี้ที่เราต้องการจะหา พี่ก็บอกว่าอ่ะ ก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายในการช่วย จำได้ไหมทำไงนี่ไงโฟกัสที่สามเหลี่ยมใหญ่ก่อน นี่นะ อ่ะสูงของมันคือ h บวก47ส่วนด้วยฐานของมันคือ95โอเคปะ อ่ะอันนี้คือโฟกัสสามเหลี่ยมใหญ่นะ อ่ะ h บวก47ส่วน95ทีนี้มาโฟกัสสามเหลี่ยมเล็กคือตรงนี้ สูงของเราคืออะไรคือ h ส่วนด้วยฐานของเราคือ62ใช่ไหม อ่ะนี่ไงอัตราส่วนมันต้องเท่ากันมันต้องเป็นอัตราส่วนเดียวกันพี่ก็บอกว่าเท่ากับ h ส่วน62แค่นั้นเองแล้วพี่ก็ทำไงจำได้ไหม คูณไขว้ถูกปะ 62h บวกโอ้โห47คูณ62อ่ะ อันนี้นะ17คูณ62พี่เอา47คูณ60ก่อน ได้เท่านี้ทด4เป็น28แล้วบวกอีก2เท่าของ47คือ94ได้เป็น2914โอเคป่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ อาจจะทำให้คิดเลขได้ง่ายขึ้นนะก็คือทำให้มันมีศูนย์อ่ะ เท่ากับ 95h 2,914 เท่ากับ 33h ใช่ไหมใช่ไหม โอเค h เท่ากับ 2,914 หารด้วย 33 ซึ่ง ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้ายนะ ไม่ลงตัว มีค่าประมาณ 88.3 เมตร พี่ไม่เข้าใจจริงๆว่า <laughs> เพื่ออะไรทำไมไม่เอาให้มันลงตัวนะอ่ะแต่ก็อย่างว่าแหละเขาเอาโจทย์มาจากความเป็นจริงนะ ทีนี้ก็สามารถสรุปได้แล้วป่ะว่าถ้าไม่เปลี่ยนแผนการก่อสร้างจะสูงเท่าไหร่ เนี่ย ดังนั้น ถ้า ไม่เปลี่ยน แบบ การ ก่อสร้าง พีระมิดจะมีความสูงเท่ากับ 88.3 ใช่ไหมบวกกับ 47 คือสูงตรงส่วนล่างของมัน ก็คือได้ออกมาเป็น 135.3 เมตรนั่นเองเป็นคำตอบ นะครับอ่ะในที่สุดก็ได้คำถามหนึ่ง แต่ไฮไลท์อยู่อีกคำถามหนึ่งอันนี้คือเบมาก อันนี้คือเบเลย นะ มาดูกันว่าอีกคำถามหนึ่งถามอะไร พีระมิดเนี่ยมันควรจะมีปริมาตรมากกว่าปัจจุบันเท่าไหร่ เห็นไหม ถ้าสมมติสร้างต่อไปอ่ะมันจะใหญ่กว่าของเดิมเพราะฉะนั้นมันมีปริมาตรเยอะกว่าเดิมแน่ๆแล้วเขาถามว่าเยอะกว่าเท่าไหร่ นั่นแหละ โอเค ได้ ทำยังไงล่ะทีนี้ พี่ก็บอกว่า หาพีระมิดหักงอก่อน อ่ะ มาดูกัน อ่ะอาจจะต้องใช้สองหน้าแล้วทีนี้ อ่ะ ปริมาตร พีระมิด หักงอ ส่วนล่าง อ่ะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ 1/3 คูณพื้นที่ฐานคือพื้นที่ฐานเดิมคือเท่าไหร่190ใช่ไหม ก็นี่ไง เอา190คูณ190ไปเลย แล้วก็คูณกับสูงคือสูงทั้งหมดคือสูงที่เราคิดมาได้คือสูงเดิมใช่ไหม แล้วก็ลบกับ นี่ไง ที่เราได้มา 88.3 ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม เนี่ย 88.3 ที่เราได้มาคือสูงอะไร คือสูงตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยจากจุดยอดลงมาตรงเนี้ย 88.3 ถูกปะ เศษ1ส่วน3คูณ124คูณ124คูณ 88.3 นะครับอ่ะ ก็จะได้ค่าอยู่ที่ประมาณ 1,175,543.067 ลูกบาศก์เมตรถูกไหม อ่ะทีนี้ไอ้เจ้าพีระมิดหักงอส่วนบนน่ะ ก็คือตรงนี้ใช่ไหม อ่ะเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้โทษทีต้องเป็น58ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น58ถูกปะเพราะว่าอ่ะมันเปลี่ยนความชันไปแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย พี่ก็บอกว่า ปริมาตร พีระมิด หักงอ ส่วนบน มีค่าเท่ากับ1ใน3คูณ ฐานของมันคือ124ใช่ไหม คูณสูงคือ58ที่เราคิดมาได้นี่ไง ใช่ไหม เนี่ยส่วนบนคือ58ถูกไหม ก็จะได้ค่าออกมาประมาณ 297,269.333 ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นปริมาตรพีระมิดหักงอทั้งหมดนะตอนนี้ที่เราจะมีคือเอาส่วนบนมารวมกับส่วนล่างถูกไหม ดังนั้นเพราะฉะนั้น ปริมาตร พีระมิด หักงอ จะเท่ากับ ก็เอา2อันนี้มารวมกัน2อันนี้มารวมกันอันนี้กับอันนี้มารวมกันใช่ไหมก็จะได้ออกมาเป็น 1,472,812.4 ลูกบาศก์เมตรนะครับ โอเคนะ ทีนี้พี่ก็บอกว่า ปริมาตรพีระมิดเดิมเนี่ยเท่าไหร่ ปริมาตร พีระมิดเดิม ก็นี่ไง เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงที่มันควรจะเป็นคือ 135.3 ใช่ไหมจากคำตอบข้อก่อนหน้านี้ซึ่งมันจะได้ค่าออกมาเท่ากับ 1,628,110 พอดี ลูกบาศก์เมตร เพราะว่าเจ้านี้ตัดกันได้ เนี่ยเห็นไหม1บวก3ได้4 4บวก5ได้9 9บวก3ได้12 12หาร3ลงตัวเพราะฉะนั้นเจ้านี้ก็หาร3ลงตัวได้ 35.1 อ่ะไม่ใช่ 45.1 โทษที อ่ะ ทีนี้พี่ก็สามารถสรุปได้แล้วดังนั้น พีระมิด เดิม ควร จะ มี ปริมาตร มากกว่า อยู่เท่าไหร่อ่ะก็เอาเดิมลบหักงอ ก็ 1,628,110 เนี่ย ลบกับ 1,472,812.4 หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรเนี่ยก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ 155,297.6 ลูกบาศก์เมตรเป็นคำตอบ โอ้โห ทุลักทุเลมาก นะอ่ะในที่สุดก็ได้คำตอบแล้ว อ่ะ ประมาณนี้แหละ ก็หาของเดิมลบของใหม่ก็ได้นะหรืออันนี้คือพี่ทำแบบวิธียากให้ดูแต่ว่าวิธีง่ายอ่ะก็มีคือเห็นไหมถ้าสังเกตดีๆฐานเนี่ยมันเป็นฐานเดียวกันถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจฐานก็ได้ เนี่ยเอาพีระมิดตรงข้างบนน่ะส่วนบนเนี่ย ลบกับพีระมิดทั้งหมดตรงนี้ก็ได้คำตอบเดียวกันแต่ว่าอันนี้พี่ทำให้ดูไงเผื่อบางคนงงว่าอ้าวแล้วฐานล่ะพี่โอเคไหม จะเอาทั้งหมดของส่วนบนลบกับอันใหม่ของล่างก็ได้ก็จะได้พื้นที่ก็จะได้ปริมาตรที่หายไปเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็ตอบเท่ากันนั่นแหละนะ เท่านี้ 155,297.6 ลูกบาศก์เมตรและข้อแรกที่เขาถามก็ตอบ ส่วนสูงเดิมนะ 135.3 เมตรนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค สำหรับข้อ อะไรเนี่ยข้อ4ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมโอเคเรียบร้อยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้มีเป็นหมื่นคลิป แต่ตอนนี้มีไอติมอยู่แท่งเดียวนะคะ